เฮ้ยเซอร์ เฮ้ยเซอร์ ชาละชาชาหน่อยแม่เอ้ยเอาไปเวนั้นได้ยังไงเนี่ยเวช่อยเฉยเลย สวัสดีทุกคนนะครับผม ทำไมทางเฟซมันยังไม่ไลฟ์วะ ทำไมเรายังไม่ไลฟ์ <laughs> ทำไมเรายังไม่ไลฟ์นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาแล้วทางเฟซมาแล้วทางเฟซมาแล้วช้าหน่อยช้าหน่อย เอซา <laughs> ชาละชาชาหน่อยแม่เอ้ยวันนี้เป็นแสงอุษากับคณะตลกของเขานะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาล่าดาวเหนือกันนะเฮ้ยไม่ใช่เราจะมาล่าดาวหางกันนะครับผม ที่หมู่บ้านของวาเลอร์นะครับหรือหมู่บ้านชื่อเต็มก็คือ Arena of Valor นะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยมีดาวหางให้เราต้องไปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลี่ยงไม่ได้นะเพื่อทำสงครามเพื่อสันติภาพของโลกใบนี้เราจำเป็นที่จะต้องไปล่าดาวหางกันครับ เขาบอกว่าดาวหางเนี่ยมีพลังมากนะครับผมพลังของเขานั้นสามารถทำให้คนเป็นบ้าได้เลยสำหรับใครที่ควบคุมไม่ได้นะครับ บอกได้เท่านี้ <laughs> โอเคครับผม ไม่เจอกันนานนะห่างหายไปนานลามแรมปีเฮ้ยไม่ถึงครับแค่อาทิตย์กว่านะครับผมพอดีว่าช่วงนี้ธุระเยอะมากเลยนะเยอะทุกเรื่อง พยายามแล้วพยายามแล้วที่จะมานะฮะแต่มันได้เท่านี้ แล้วเราไปหน้าไหนแล้วนะ <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเค เราตั้งทุกอย่างพร้อมแล้วพร้อมเพรียบเพียบพร้อม โอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยกลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วจะพยายามมาให้ได้บ่อยที่สุดนะฮะตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดผมลืมแชร์เข้ากลุ่มรอแป๊บหนึ่ง นะครับระหว่างนี้ก็ <laughs> ขอไหม prop ครบไหม prop ครบไหม prop ครบไหม เราเป็น แสงอุตสาของโคโนฮะนะครับผมโคโนฮะงากุเระตีลังกาด้วย ตีลังกาไหมไม่ตีนะ ไม่ตีไม่ตีไม่ตี เราเวลาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอแชร์ลิงก์ก่อน ดาวน์โหลดต่อ โอเครอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียว ระหว่างนี้ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ โอ้โหผมเกลียดรูปปกผมเองมากเลยอะ ทำไม Facebook แม่งเอารูปปกอันนี้มาให้เราวะ ผมเข้าใจแล้วทำไมคนไลฟ์ทาง Facebook เขาต้องยืนนิ่งๆนั่งนิ่งๆกันพักหนึ่งก่อนนะไม่งั้นสภาพมัน <laughs> จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม โอ้โห เอาละเอาละ มา แชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวระหว่างที่รอคนเราก็เล่นกันไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับสักหนึ่งตาเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครมาสักเท่าไหร่ ไม่มีเลยแหละ <laughs> อย่าเรียกว่าไม่มีสักเท่าไหร่ไม่มีเลยแหละนะครับเพราะว่าเรามา เช้า โอเค ทุกอย่างได้ที่ทุกอย่างได้ทางครับ เหลือแค่เฟซIG TikTok เดี๋ยวกันนะ TikTok จะไว้ยังไงดีวะ ไว้อย่างนี้มันใหญ่เกินนะผมว่านะเดี๋ยวกันนะ ย่อให้มันเล็กๆย่อให้มันเล็กๆจะได้เห็นครบๆโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มา ระหว่างนี้เราก็ เล่นรอคนนะครับ <laughs> เล่นรอคนไปพลางๆ ช่วงนี้ผมเล่นอ้อยแบบ คล่องขึ้นเยอะมากฮะ เหงื่อแตกว่ะ ร้อน นี่ขนาดเปิดแอร์แล้วเนี่ย แต่มันร้อนอะ <laughs> ใครไม่เป็นไม่เข้าใจ เราร้อน มันไม่เห็นแสงอุตสาหะมันไม่เห็นแสงอุตสาหะ รีบกดกันรีบกดกัน แล้วอย่างนี้เห็นแล้วนะ แล้วก็นี่เรามีของเล่นใหม่แล้วเราไม่ใช้เก้าอี้ gaming รุ่นอาม่าจัดให้แล้วนะครับเราใช้เก้าอี้ เพื่อสุขภาพของจริงนั่นแน่แล้วก็ มี
It's your turn to ban.
ที่พิงคอซึ่ง มันอยู่ ไกลไปนิดนึง <laughs> ไกลไปนิดนึง แต่มันก็ไม่แย่ฮะไม่แย่ไม่แย่ ตัวนี้ผมได้มาในช่วงเซลล์ และเซลล์แล้วเขาก็ เราก็ซื้อตัวโชว์มาอีก
Opponent's turn to pick.
<laughs> ประหยัดไปอีกครับซื้อตัวโชว์มาราคาถูกลง เราก็ จัดสิครับรออะไร เอาละปล่อยเขาเลือกไปก่อน ร้อนนะเนี่ย
Team's turn to pick.
ร้อนเนี่ยเดี๋ยวรอเลือกตัวเสร็จก่อนเดี๋ยว ผมต้องทำยังไงก็ได้แก้ร้อนสวัสดีครับรุ่นพี่อิทาจิ สวัสดีอุจิฮะ ดีเจนดีเจอะไร NJG สวัสดีวันนี้เราจะไปล่าดาวหางกัน ดาวหางนี้อยู่ในหมู่บ้านของ ROV งาคุเระนะ <laughs> อะไรวะ อยู่ในหมู่บ้านของ Arena of Valor นะครับ เขาบอกว่าดาวหางตัวนี้ร้ายกาจมาก เราจำเป็นที่จะต้องไปจัดการมันนะครับ เพื่อทำสงครามเพื่อสันติภาพของโลกใบนี้อย่างแท้จริง ร้อนมากเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอเลือกตัวก่อน เฮ้ยเล่นได้อยู่ เดี๋ยวปล่อยให้มันเลือกอ้อยไปเลย เดี๋ยวผมมา
It's your turn to pick.
แต่มัน ถอดหูฟังก่อนแป๊บ ร้อนอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค
Stop looking. I'll rip you to pieces.